ครับ สวัสดีครับ อ่าผมอยู่กับคุณ
ภาวันภูวันคำค่ะ
ภาวันภูพันคำเนาะ อยู่บ้านโคกเครือ
ค่ะบ้านโคกเครือ
ตำบลอุ่มเม่า จังหวัดเอ่ออำเภอยางตลาด
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นเกษตรกรจริงๆแล้วปลูกพืชหลักก็คือ มะม่วง
มะม่วงค่ะ
มะม่วงพันธุ์อะไรครับ
มะม่วงแก้วก็มีมะม่วงน้ำดอกไม้ก็มี
มะม่วงแก้ว ก็น้ำแก้วก็มีน้ำมะม่วงก็มีเนาะปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ปลูกมาห้าปีหกปีแล้วค่ะหกปีนี้แหละ
ห้าหกปีห้าหกปีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผลผลิตเป็นไงบ้างก่อนหน้านี้ ปีแรกๆสองปีสามปีที่เก็บเกี่ยว
ก็ คือที่ผ่านมาก็ ก็ไม่ได้ใช้อะไรเพราะว่ายังไม่ได้ใช้สารราดให้ออกตามฤดูปล่อยให้ออกตาม
อ๋อ ออกตามฤดู ครับ
ฤดูกาลไปยังไม่ได้เก็บไว้ก่อน
ปีหนึ่งก็ได้กี่กิโลกี่ตัน
ค่ะปี ก็มีปีนี้ค่ะเพิ่งเก็บก็ได้สามตันประมาณสามตันค่ะ
สามตัน แล้วเริ่มใช้เวอร์แพนคู่หูมหัศจรรย์เราช่วงช่วงไหน
ช่วงช่วงออกดอกช่วงช่วงที่สองค่ะค่ะช่วงที่สอง
ปีนี้ใช่ไหมปีนี้ใช่ไหม ปีนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะปีนี้ค่ะ
อ๋อ ช่วงที่สองก็คือใช้คู่หูของเราฉีดพ่นนะครับ
ค่ะ
มะม่วง
ค่ะ
ก็เก็บได้สามตัน
ค่ะ
ครับ เริ่มเก็บปีนี้ปีแรกหรือเปล่า
เริ่มเก็บปีแรกค่ะ
ปีแรกก็เจอคู่หูเลย
ธรรมดาก็เก็บไว้ไม่เยอะค่ะค่ะ
ปีแรกก็เจอคู่หูเลยเก็บได้สามตันเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วข้างๆเขานี่เห็นว่าเขาเขาเขาก็ปลูกเหมือนกันแต่เขาไม่ได้ใช้คู่หู
ค่ะ
ผลผลิตเขาเหมือนเราไหม
ก็ ก็ไม่ค่อยออกดอกเท่าไหร่อะค่ะแต่ คือจะใช้ช่วงแรกเนี่ย
ครับ
ช่วงที่ เป็นติดดอก
ติดดอก
ติดดอกเพิ่งจะออกลูกเล็กๆนะคะ
ลูกเล็กๆแล้วก็เราก็ฉีดเลย
ค่ะค่ะฉีด
ทีนี้มันก็ออกดกเลยทีนี้
ค่ะมันจะไม่ค่อยร่วงอะค่ะ
ไม่ค่อยร่วงเนาะ ดอกไม่ร่วงเนาะ
คือค่ะดอกไม่ร่วง
แล้วมันก็มันมันจะติดผลเนาะ
ค่ะ
ครับ อ่า แล้วก็เป็นไงบ้างผลผลิต สีสัน อ่า ขนาดมันเป็นยังไงบ้าง
ลูกใหญ่ดีค่ะ
ลูกใหญ่ดี
ค่ะ
สีดี รสชาติดี
สีดีรสชาติดี
ครับ ครับผม ก็
ติดลูกเยอะ
ติดลูกเยอะ แล้วเออศัตรูพืชมาไหม
ไม่ค่อยมีค่ะไม่ได้ฉีดยาเลย
อ๋อ โอ้ตั้งแต่ใช้เวอร์แพนนี่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
ไม่ได้ฉีดยา
ไม่ใช่ใช้ยาฆ่าแมลง
ค่ะฉีดก่อนที่จะฉีดเวิลด์แพลนท์ครั้งหนึ่ง
อ๋อฉีดครั้งเดียว
ฤดูนี้ <laughs> ฉีดครั้งเดียว
เออปกติทุกทุกฤดูในฉีดกี่ครั้งยาพวกยาเคมีฆ่าแมลง
ฉีดยาครั้งเดียว คือเราก็ไม่ได้ฉีดอยู่แล้วแต่คนอื่นที่เขาปลูกอ่ะเขาก็ฉีดยาบ่อยเขาบอกว่าต้องฉีดบ่อย
อ๋อ ครับ ใช่ไหม
มันถึงจะติดลูก
แต่ของเรานี่ฉีด
ค่ะแต่เราคือไม่ค่อยฉีดเลย
ฉีดก่อนจะใช้เวอร์แพนครั้งเดียว
ค่ะฉีดยาครั้งเดียว
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดเลย โอ้โห นี่คือนี่คือสิ่งที่คู่หูมหัศจรรย์ให้ ก็คือเราจะสร้างภูมิต้านทานให้กับพืช
ค่ะ
นะครับ พอพืชมีภูมิต้านทานได้รับธาตุอาหารครบ นะครับ พืชก็ให้ผลผลิตเยอะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามีภูมิต้านทาน
ค่ะ
พอมีภูมิต้านทานปั๊บแมลงศัตรูพืชก็ไม่สามารถที่จะมาทำอะไรเขาได้
ค่ะ
ของของเราไม่ใช่เคมีนะครับ ของเรานี่ไม่ใช่เคมีของเรานี่เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชเนาะทำให้พืชมีธาตุอาหารครบ แล้วก็สร้างภูมิต้านทาน เมื่อเขาแข็งแรงก็สร้างภูมิต้านทานสร้างผลผลิตให้เรา ปกติเราใช้ปุ๋ยปีละประมาณเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะรู้จักกับเวอร์แพน
ปีละประมาณสองถึงสามกระสอบเนี่ยค่ะ
เหรอครับสองสามกระสอบเนาะ
จ้ะ ก็ไม่ได้ใช้เยอะแต่ใช้ครั้งเดียว
ครับ ใช้ครั้งเดียว
ไม่ค่อยได้ใช้ปุ๋ยด้วย
แต่พอใช้เวอร์แพนไม่ได้ใช้
<laughs> ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ลดต้นทุนให้ด้วย
จ้ะ
นะครับ เพิ่มผลผลิตให้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญป้องกัน สร้างภูมิต้านทานให้พืชป้องกันแมลงได้ด้วยเนาะ
จ้ะ
แล้วข้างหลังผมเนี่ยพอปลูกพอปลูกไอ้ มะม่วงได้ผลละ เราก็มาปลูก
ปลูกถั่วฝักยาว
ถั่วฝัก ถั่วฝักยาว
ค่ะ
ครับ เมื่อกี้เราก็ถ่ายวิดีโอไปแล้วนะครับ
จ้ะ
ประทับใจไหมกับเวอร์แพนเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ประทับใจค่ะประทับใจคือใช้แล้วไม่ค่อยได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะค่ะ
ครับ
อันนี้เราก็ชอบ
ชอบเนาะเพราะเราก็เนี่ยเราก็พักอยู่ในสวน
ผลผลิต ก็ได้ดี
อ่าครับ
ลูกก็ดกติดลูกดีอยู่
ลูกก็ดก ครับผลผลิตก็ดีลูกก็ดกเนาะ
จ้ะ
อ่าคุณภาพก็ดี
ดี
มะม่วงก็ลูกใหญ่เออนะครับ
จ้ะ
แล้วก็ที่สำคัญเราก็อยู่ที่นี่ด้วย เราก็ไม่ต้องมาสูดดมสารเคมี
ค่ะ ใช่
ครับผม เอ่อ ประทับใจมาก
ค่ะประทับใจ
ครับผม ก็ก็แนะนำให้เพื่อนเกษตรกรแถวนี้ใช้นะครับ ก็จะได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ
ค่ะใช้
เป็นหุ้นส่วนสมาชิกแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเวอร์แพนด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เห็นว่าจะสั่งสั่งมาแล้ว
สั่ง สั่งอีก
สั่งมาอีก
สั่งมาอีก
เออเห็นพี่อนันต์แกสั่งมา
ก็กะว่าจะสั่งไปฉีดนาข้าวด้วยอ่ะ
ใส่นาข้าวด้วย ของเราใช้ได้กับพืชนะ ใช้ใส่นาข้าวใส่อะไรได้หมดนะครับ
จ้ะ
ที่เราต้องการแม้กระทั่งยางพาราแล้วก็ใส่ได้
จ้ะ
นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดู ตัวอย่าง เวอร์แพนที่เราใช้กับมันสำปะหลัง
ค่ะ
ต้องให้พี่แจ้รบกวนแล้วล่ะ วันนี้ก็ต้องรบกวนพี่แจ้พาไป
จ้ะจ้ะ
นะครับ
ไม่เป็น
พาไปในดูดูผลผลิตของ ของไอตัวเวอร์แพนถั่วฝักยาวนี่ครับผลผลิต
ไม่มีหนอนไม่มีบ้ง
ไม่มีหนอนเลยนะครับ สดๆเอาเรามาเราคนละฝัก เราคนละครึ่งคนละครึ่งเอาคนละครึ่งกินสดๆเด็ดจากสวนนะครับเอาสดๆ
ไม่ได้ฉีดยา
ครับสดๆเลยนะนะครับ ฟังเสียงครับ อืม
กรอบ
กินอยู่กลางสวนเลยเด็ดสดๆนะครับ ขอบคุณมากอาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวสิขี่มอเตอร์ไซค์